ชาล็อตจ๋าเดี๋ยวก็จะต้องเดินทางไปแล้วเนาะคอนเสิร์ตตอนนี้ความพร้อมเป็นไงบ้างคะ
จริงๆพร้อมมากๆพร้อมตั้งแต่รู้ว่าต้องไปแล้วค่ะ เพราะว่าเราก็แบบเฝ้ารอที่จะแบบไปเที่ยวต่างประเทศบ้างที่แบบว่าไกลๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จริงๆถ้าความพร้อมวันนี้ก็จะแบบมาแบบ80%อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วแผนตอนนี้คือในเรื่องเพลงก็คือทุกอย่างเตรียมครบหมดแล้วถูกไหม
ใช่ค่ะใช่ใช่เพลงโชว์ต่างๆค่ะครบหมดแล้วค่ะ โหจริงๆเคย spoil ไปแล้วว่าจะมีแบบเต้นคู่กันอะไรเงี้ยมันเป็นสิ่งที่เรายังไม่เคยเพราะว่าเรามีแต่แบบร้องคู่กันแต่ยังไม่เคยที่แบบเต้นคู่กันจริงๆจังๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เฝ้ารอเหมือนกันว่าแฟนๆเขาจะชอบไหมจะว่ายังไง จริงๆทุกคนคือก็อยู่กันเป็นพี่น้องคือแบบเขาเรียกว่าเป็น moment น่ารักน่ารักดีกว่าคือไม่อยากให้เปรียบเทียบกันเพราะว่าเราก็อยู่ในองค์กรครอบครัวเดียวกันอย่างเงี้ยก็คือจริงๆถ้าเป็นแฟนคลับจริงๆเขาจะไม่เปรียบเทียบอะไรที่แบบโดนเปรียบเทียบรู้สึกว่าเขาไม่ได้ชอบเราจริงๆ
ชาล็อตจ๋าเดี๋ยวก็จะต้องเดินทางไปแล้วเนาะคอนเสิร์ตตอนนี้ความพร้อมเป็นไงบ้างคะ
จริงๆพร้อมมากๆพร้อมตั้งแต่รู้ว่าต้องไปแล้วค่ะเพราะว่าเราก็แบบเฝ้ารอที่จะแบบไปเที่ยวต่างประเทศบ้างที่แบบว่าไกลๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จริงๆถ้าความพร้อมวันนี้ก็จะแบบมาแบบ80%อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วแผนตอนนี้คือในเรื่องเพลงก็คือทุกอย่างเตรียมครบหมดแล้วถูกไหม
ใช่ค่ะใช่ใช่เพลงโชว์ต่างๆค่ะครบหมดแล้วค่ะ
ยังมีอะไรที่ต้องกังวลอีกไหม ตื่นไม่ทัน
อืม กลัวว่าเราจะปรับเวลาตัวเองไม่ได้เพราะว่าที่นี่เช้าที่นู่นกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยค่ะกลัว jet lag หรือว่ากลัวแบบมันยังปรับไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
จะมีเซอร์ไพรส์อะไรพิเศษให้ได้เห็นกันไหมคะ
โหจริงๆเคย spoil ไปแล้วว่าจะมีแบบเต้นคู่กันอะไรเงี้ยมันเป็นสิ่งที่เรายังไม่เคยเพราะว่าเรามีแต่แบบร้องคู่กันแต่ยังไม่เคยที่แบบเต้นคู่กันจริงๆจังๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เฝ้ารอเหมือนกันว่าแฟนๆเขาจะชอบไหมจะว่ายังไง
แล้วเพลงที่เราเตรียมไปมีกี่แนว
เพลงเหรอคะ
มีกี่แนว
ประมาณ4ค่ะ4แนวก็มีทั้งหมดประมาณ18-20เพลงค่ะก็มีเพลงคู่ด้วยแล้วก็เพลงแบบเดี่ยวด้วย
ชาล็อตถามถึงเรื่องดราม่านิดนึงเพราะเหมือนตอนเนี้ยนะในกองเราเองอ่ะก็คือแฟนนางงามเขาพยายามเหมือนแบบว่าคู่จิ้นล่าสุดที่เกิดขึ้นน่ะมักจะโดนจับไปเปรียบเทียบเรากับอิงฟ้าตลอดเลย
อ๋อ
รู้สึกไงบ้าง
จริงๆทุกคนคือก็อยู่กันเป็นพี่น้องคือแบบเขาเรียกว่าเป็น moment น่ารักน่ารักดีกว่าคือไม่อยากให้เปรียบเทียบกันเพราะว่าเราก็อยู่ในองค์กรครอบครัวเดียวกันอย่างเงี้ยก็คือจริงๆถ้าเป็นแฟนคลับจริงๆเขาจะไม่เปรียบเทียบอะไรที่แบบโดนเปรียบเทียบรู้สึกว่าเขาไม่ได้ชอบเราจริงๆ
เราอยากบอกอะไรไหมแบบว่าที่แบบบางคนก็จะชอบบอกว่าเหมือนแบบตอนนี้แต่ละคู่ก็คือเหมือนแบบมาใช้แบบเหมือนกระแสแบบเราอะไรอย่างเงี้ย
โหจริงๆเป็นเรื่องที่แบบไม่ได้มีสาระเลยจริงๆนะหมายถึงว่าอยากให้โฟกัสตรงที่ผลงานของแต่ละคนแล้วก็รู้สึกว่าโอเคถ้าคุณชื่นชอบแบบคนหนึ่งที่อยู่กับอีกคนหนึ่งก็โอเคไม่เห็นเป็นไรเลยก็แบบเขาก็อยู่เป็นครอบครัวอยู่เป็นพี่น้องกันอะไรอย่างเงี้ยไม่อยากให้เอาเป็นดราม่าหรือว่าจับมาแบบเปรียบเทียบกันไม่มีใครชอบแบบการโดนเปรียบเทียบอยู่แล้วด้วย
แล้วเห็นว่าเดี๋ยวเราจะต้องมีการกลับบ้านเนาะกลับภูเก็ตกลับไปเลือกตั้งไปใช้สิทธิ์อันนี้ยังไงคะ
ใช่ <laughs> ฝากเลือกตั้งกันด้วยนะคะทุกคน <laughs> ก็วันที่ 14 นี้นะคะก็ใครที่แบบ
เออ
ข่าวที่อยู่ภูเก็ตก็สามารถไปทำข่าวหนูได้นะว่าหนูไปเลือกตั้งจริงๆอะไรอย่างงี้จริงๆอ่ะหนูไม่รู้ว่ามีเลือกตั้งล่วงหน้า
เออ
เพราะว่ามันต้องลงทะเบียน1เดือน ซึ่งแบบโดยปกติแล้วเนี่ยจะต้องแบบว่า1อาทิตย์ก่อน แต่คือรอบนี้ปีนี้มันคือแบบว่าข่าวมันเงียบมากเลยคือไม่รู้เลยไม่งั้นจะได้แบบเลือกตั้งที่นี่ด้วยก็ต้องแบบเสียเวลากลับไปอีกเพราะเราก็ทำงานที่นี่แต่ไม่เป็นไรค่ะ
อืม อืม
เพื่อประเทศชาติก็จะทำ
เหมือนเราได้กลับบ้านอีกครั้งเนาะคิดถึงบ้านไหม
เออ
จริงๆไม่ได้กลับไป หมายถึงว่ากลับแป๊บเดียวเพราะว่า 14 คือตอนเช้าไปแล้วก็ 14 เย็นกลับ 15 ต้องเก็บ
โอ้บินไปบินกลับเลย
ใช่ 15 ต้องเก็บกระเป๋าไงคะแล้วก็ 16 ไปงานแล้วก็ 17 ก็คือบินเลย
อื
บิน5ทุ่มเลยค่ะใครว่างก็ไปส่งได้นะคะสุวรรณภูมิ5ทุ่มค่ะ
ม เออ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube TOP DARA ด้วยนะคะ